โอเค เครื่องเจียรับดอกนะครับผม ตัวนี้ครับ MR-F4 นะครับผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมส่งลูกค้านะครับ นี่ครับผม วางก่อนวางก่อนนี่ครับ เปิดกล่องเปิดกล่อง โอเค นี่ฮะโอเคใช้ไฟบ้านนะครับ220 โวลต์โอเคเดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะครับ เครื่อง ลองส่งลูกค้าเดี๋ยวยกออกมาจากลังนะครับโอเคเครื่องก็มีหูหิ้วนะครับนี่ครับก็ยกได้เลยครับ โอเคนี่ครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดลังเครื่อง MR-F4 ตัวนี้เราจะทดสอบแค่ เสียบปลั๊กลองไฟว่าหมุนใช้งานปกตินะครับแล้วก็ดูอุปกรณ์นะครับว่าครบไหมเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องส่งมาให้ลูกค้านะครับผม ซึ่งมันเป็นเครื่องรับดอกEndmill ดอกสว่านได้นะครับโอเคตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับช่อง เสียบอยู่ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวให้ช่างลอง เสียบปลั๊กเลยนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็โอเคครับ power on ครับผม power on ก็ทำงานเลยครับได้ยินเสียงแล้วจี๊ดๆโอเคนี่ฮะ เห็นรับมีดนะครับเราก็จะไม่รับนะครับเพราะว่า เป็นของลูกค้านะครับเดี๋ยวมีรอย โอเคเงียบกริบ เครื่องรับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมันมีอุปกรณ์รับตรงนี้เรามีวิดีโอสอนอยู่แล้วนะครับผม วิดีโอก็จริงๆแล้วมันง่ายมากนะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเสียบลงไปตามช่องตามรูมันมี collet มาให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวดู collet ครับนี่ครับ collet ตรงนี้ก็เบอร์3 5 7 9 11 13นะฮะแล้วก็ อันนี้เบอร์4 6 8 10 12 14นะครับก็มันมีทั้งหมดนะครับเท่าไหร่12ลูกนะฮะ12ลูกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ประกอบเขานะครับ นี่ฮะเป็นตัวที่เอาไว้ดันหมุนนะฮะหมุน collet หมุนดอกนะฮะโอเค อีก3ชุดนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ตัวจับ collet นะครับผมเอาไว้ไปจับดอกอีกทีนะจะเป็นส่วนประกอบอย่างนี้นะเหมือน collet ทั่วไปครับต้องมีตัวดัน ตัวล็อกนะฮะ โอเค โอเคอันนี้ collet สำหรับตัวหัวจับสำหรับอะไรนะตัวนี้
อันนี้ใส่ Endmill ครับ
อันนี้ดอก Endmill นะครับ 4ฟัน
4 ฟัน 2ฟันได้4ฟันได้ครับ
โอเค
ครับ3ฟันกับ6ฟันครับผม
นี่ครับมันจะมีเหลี่ยมเห็นไหมฮะ3 ฟัน 6 ฟันนะฮะนี่ฮะก็เหมือนกันนะฮะแล้วก็ใส่ collet โอเคเรียบร้อยดีนะฮะงานแล้วก็ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ของดอกสว่านนะฮะนี่ฮะจะมี2เหลี่ยม
ไว้
เอาไว้ใส่ตำแหน่งที่จะหมุนล็อก อ้างอิงเอาเกลียวหมุนปกตินะครับผม โอเคเราตรวจสอบเรียบร้อยนะฮะ